สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมารีวิวโรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรค์ไปดูกันเลย
เมื่อเดินเข้ามาในโรงเรียน ทางขวามือของท่านจะเจอกับศาลปู่ศรีที่ให้ผู้คนเข้ามาเคารพกราบไหว้และสักการะบูชา นี่คือศาลาพระพุทธศรีรัตนประธานพรนะครับ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวนาเชือกพิทยาสรรค์และเป็นที่ไหว้สักการะบูชา และขอพรครับ
นี่คือหน้าเสาธงของโรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรค์นะครับ จะเอาไว้เข้าแถวและมีสนามฟุตซอล สนามบาส และสนามตะกร้อครับ
นี่คือหอประชุมเอาไว้จัดกิจกรรมให้นักเรียนนะครับ และประชุมต่างๆนะครับ ด้านซ้ายคือหอประชุมอินทนีนะครับ และด้านขวาคือหอประชุมชัยพฤกษ์นะครับ และวันศุกร์จะมีการสวดมนต์ตอนเช้านะครับ นี่คือหอประชุมราชพฤกษ์นะครับ เป็นหอประชุมแห่งเดียวที่มีแอร์นะครับ เอาไว้จัดทำกิจกรรมต่างๆนะครับ เวลาผมเข้ามาอยู่ ผมจะหนาวเย็นเป็นอย่างมากนะครับ
นี่คือสหกรณ์ของโรงเรียนนะครับ มีของมากมายนะครับ มีอุปกรณ์การเรียนขนมและน้ำให้นักเรียนซื้อครับ
นี่คือโรงอาหารของโรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรค์นะครับ มีอาหารให้เรียกมากมาย ตั้งแต่ของคาวยันของหวานนะครับ ราคาเพียงแค่ ยี่สิบห้า บาท
Wow.
แล้วก็มีโต๊ะเพียงพอสำหรับนักเรียนโรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรค์ทุกคนนะครับ
อาคารนี้นะครับก็จะเป็นอาคารหนึ่งนะครับ ไว้สำหรับพวกพี่ๆม หก มาประจำการเรียนการสอนอยู่ที่อาคารนี้นะครับ แล้วก็จะมีห้องผู้อำนวยการและรองผู้อำนวยการไว้สำหรับทำงานนะครับ ส่วนฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็จะเป็นห้องบริหารงบประมาณ แล้วก็ห้องนาฏศิลป์ไว้ซ้อมรำและซ้อมดนตรีครับ ต่อมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอาคารสองนะครับ เป็นห้องของพี่ๆสภาแล้วก็ห้องของพี่ๆมห้ามาประจำการอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นห้องภาษาจีน ส่วนฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นห้องภาษาจีนแล้วก็ ห้องระบบนิเวศของวิทยาศาสตร์นะครับ อาคารนี้ก็จะ มีหลายอย่างนะครับ เช่นห้องวิทยาศาสตร์ หรือห้องทดลองนะครับ ไว้ให้ทุกคนมาทดลองกันได้ครับ
นี่ก็จะเป็นอาคารสามนะครับ และมีห้องแนะแนวแล้วก็ห้องหมวดสังคมนะครับ แล้วก็เป็นที่ประจำการของน้องๆมสองและน้องๆมสามนะครับ
นี่นะครับก็จะเป็นอาคารเรียนสี่เป็นอาคารของเพื่อนๆมสี่แล้วก็น้องๆมหนึ่งนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นห้องสมุดแล้วก็ห้องสารสนเทศนะครับ แล้วก็จะมีห้องคอมอยู่ฝั่งทางนู้นนะครับ
นี่คืออาคารรวงผึ้งนะครับ หรืออาคารห้า เป็นอาคารเดียวที่มีทุกระดับชั้นตั้งแต่มหนึ่งถึงมหก และมีหอประชุมรวงผึ้งอยู่ใต้อาคารด้วยนะครับ
นี่คือโรงรถของโรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรค์นะครับ มีทั้งหมดสองที่นะครับ ที่ที่หนึ่งคือหลังอาคารสี่ครับ และที่สองคือแปลงเกษตรนะครับ มีที่บังแดดให้กับรถนะครับ แล้วก็มีกล้องวงจรปิดนะครับ